เฮ้ย
อะไรอะ
สั่นสั่น
เฮ้ย เฮ้
เฮ้ยตัวไรวันนี้
ย ไอ้นี่มันใครอีกแล้ว มันมาเหรอ
มันมา
เดี๋ยว
เขาต้องไขเพื่อให้
ไขนี่เหรอ
ช้าช้าช้าลง
ไข ไขเพื่อ วูเหยียบไปร้อยยี่สิบด้วยรถกระบะฮัลโหล จอห์นนี่ จอห์นนี่
เออ
เหมือนเขาว่าอะเดี๋ยวอะไรนะ เขาบอกว่าอะไรอะเอออะไรวะหัวหน้าโทรมาเหรอ
อ่า
โทรมาตามงานลูกน้องอะนะ
Oh my gosh
เขาบอกให้ไปที่ tower อะที่เป็นแบบ เสาอะ
อ๋อหอคอยเหรอ
หอคอยอะ
เสาสัญญาณ
ใช่เสาสัญญาณต้องไปซ่อมเสาสัญญาณอะงานด่วนเลย
โอเคโอเค
มีงานด่วนมาเขาเรียกว่างานเข้านะครับ
อ่า
โอเคทุกคนตอนนี้เราขับรถมาแล้วนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงมองไหนนี่
ก็เสาอะ
อ่ะโอ้โห
มันสูงยังวะ
บ้าหรือเปล่า
ให้ผมซ่อมวันนี้เนี่ยนะ
โหทุกคนแล้วผมไม่โรคกลัวความสูงด้วยมือสั่น <laughs> มันสั่นไปหมดแล้ว
เฮ้ย
เออทำไมเราต้องมารับงานนี้ด้วยวะ
เออ
ขับกระบะกลับเลยได้ไหม
ไม่แต่งานนี้มันได้เงินเยอะ
อ่ะงานดีเงินดีนะครับทุกคนนะ
อ่าใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็มาซ่อมเสาสัญญาณน่าจะเป็นพวกเสาสื่อสารนะครับนะ
เออผมนึกว่าไอเนี่ยไอพวกไอเขาเรียกว่าเฮอริเคนอะในไอดรีมเวิร์อะที่มันหมุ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 นอะ
โอ้ โห นี่มันขึ้นแล้วมันก็แกว่งแกว่งแกว่งมันไม่ใช่เครื่องเล่น
เอ อ <chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยว
นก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 
นกอินทรีหรือนกอะไร
นกอีกา
นกอีกาตัวดำโอเคมา
โห
อันนี้คืออะไรบริษัทเหรอเดี๋ยวคอมพานี
ใช่
เราต้องการนายนะนายแบงค์
<chuckles>
<laughs> โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะมันคืออะไรวะ
น่าจะเป็นเข็มเข็มคาดอ๋อเนี่ยเข็มคาดที่เอว
อ่า หมายว่าใส่อุปกรณ์ได้อะไรอย่างงี้
โอเคโอเคโอเคปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า ปุ๊บ มาเดี๋ยว
อะไรวะ แมวแมว
โอ้แมวดำ
อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
แล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะลูก
แมว
เฮ้อ
ขี้เปล่า
เราต้องหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> เออ
ไม่ได้ขี้นะ
อ๋
อุ้ยน่าสงสารอยู่อยู่คนอยู่ตัวเดียวน่าจะเหงานะ
อ เออ
โอเคเดี๋ยวถ้าพี่ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่รับไปอยู่ที่บ้านด้วยโอเคปะ
อ่าตาขาวเลย
เราจะได้ไม่เหงากันโอ้ยตามันน่ากลัวจังวะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาเป็นต้อแมวตาเป็นต้อนะครับนะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปรักษาอะไรอย่างงี้
เล่น iPad เยอะแมว
อ้าว <chuckles> แมวเล่น iPad ด้วยเหรอ
โอเครอพี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มารับเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
โอเคครับผม
มาทุกคน เสียงอะไรวะ
เสียงเราหายใจ
เหรอ
เออ
โอเครีบทำงานรีบกลับบ้านกันเลยนะครับนะเสาสัญญาณอยู่บนนู้น
ครับผมใช่ฮะ โอเค
ป่ะ
ไป
อ่ะขึ้นเลย
ปีนเอาเหรอเนี่ยแม่เจ้า
โอเคทั้งที่เราเป็นโรคกลัวความสูงแต่เราก็ต้องทำมัน
โอ้โห ขา ขาสั่นยิกๆเลยนะ
ตึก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 โอเคได้อยู่ทุกคนหุย โอเค
สูงขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ตรงนี้ก็พอได้อยู่นะครับ
อ่ายังไม่ค่อยเสียวอะไร
โอเคเดี๋ยวอ่ะ
ไขไข
อ๋อนี่เหรอโอเคไขควงทุกคน
อ่าโอเค
อุ้ยอุ้ยง่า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 ย
เฮ้ย งานก็งานนี้สบาย
แล้วไงอ่ะเอาเดินไม่ได้อ๋อต้องเก็บก่อน โอเค
อ่าโอเค
เรียบร้อยอุ้ย
สูงกันนะเนี่ย
มันก็เริ่มเสียวเสียว
แค่แค่นี้ผมว่าเสียวแล้วพูดตรง
วันนี้ประมาณยอดต้นไม้นะครับทุกคนนะต้นสนนะเฮ้ยหลายเมตรอยู่นี่เอาดีๆอะ
อ่า เออหลายเมตร
อยู่ดีเอาดีนะ อุ้ยทุกคน
สูงเลยนะเนี่ย
สูงอะนี่ดูมาดิ <laughs> โคตรเสียวเลย
โอ้ผมดูแค่นี้ผมก็เสียวแล้วอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นเสียงลำโพงลำโพงวะ
มัน
มันก็นี่ผมก็ไม่รู้เลย
อ๋อเหมือนพวกแบบจานดาวเทียมพวกเสาสัญญาณเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาออกปะวะ
ไฟหรือเปล่า เออ ไม่รู้อะใครใครใครไว้ก่อนเออใครได้ใครเลย
มันมันไขได้อ่ะ โอเคเอาออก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  โอเค
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
เสียงแมวป้า
ใช่หรอ
อย่าบอกนะ
อ่า โอลิเวอร์
<laughs> ขอโทษ
พี่ขอโทษนะน้อง
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้กลับด้วยกันแล้วนะ
เออ
อุ้ยขอโทษไม่รู้ทุกคน
โอ้โห
ผมไม่รู้ว่ามันจะหล่นมาทับแมว
เออก็ตอนแรกนึกว่าแมวมันอยู่ตรงนู้นไง
เออก็เมื่อกี้เห็นแมวมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้โหเสียดายว่ะ น่าสงสารจัดเลยอะ
<laughs> อุ้ยขอโทษนะคนเราคือเราเป็นคนรักแมวด้วยไง
เราจุดไฟเผาเลยไหมเผาไอ้เนี่ย
ใจเย็นคิดว่าเผาแมว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเศร้าอยู่
เออ
<laughs> โอเค เดี๋ยวพี่จะทำบุญตักบาตรอาหารแมวให้พระไปนะครับนะ เดี๋ยวอาหารเปียกเลยพี่จะทำบุญไปให้นะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝังตรงนี้เลย เสียงอะไรมันโอ้ น่ากลัวมากนะเนี่ย
มันก็มันก็หลอนๆอยู่นะ
เออหลอนอยู่เด้อ
<laughs> แปลกๆแล้ว
เปียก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 
ทำไมอุ้ย
นกนกนก
สูงมากทุกคนดูดิ
เริ่มสูงแล้ว
สูงว่ะ อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะ
เออเออ
อ๋ออันนี้แหละทุกคนที่เรา
Electric Block
ต้องมาซ่อม
สูงอยู่นะเนี่ยแล้วคือไม่มี safety ไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีเลยมือล้วนๆมือกับขา
ก็คือ กระโดดปุ๊บก็ตายเลย
ก็ตายเลยตกไปตุย โอ้โห
ง่ายๆหมูหมู
โคตรง่ายเขียวเขียวทุกคน
อ่าน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
แดงเหลืองอ๋ออ๋อ
แดงแดงแดงเหลืองอะไรล่ะเหลืองเหลือง โอ้โห
ง่ายกิฟฮะง่าย
เรามันก็
ง่ายกิฟคืออะไรวะ ง่ายกิฟ
มีที่ไหนเราง่ายกิฟโอเคเราก็เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ง่ายกิฟ <laughs> โดดลงมาเลย
เฮ้ย มันยังไม่หมดอะสิ
อ๋อเหรอ
โอ้โหยิงสูงเฮ้ยอันนั้นอะไรวะมัน
ยิ่งสูงยิ่งเสียว
โอ
อ๋อ้นกนกนก
เฮ้ยมันบินขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วเดี๋ยวแล้วอันอันนี้ต้องเอาลงอีกไหมอ่ะ
มันว่าง จะไปทับใครอีกแล้วเนี่ย
มันจะไม่ไม่เอานะ
เออไม่ไม่
ทุกคนผมผมผมไม่ทำแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวมันไปทับใครไม่รู้เออปล่อยมันได้ปะวะเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ขึ้นเลยเหรอ เป็นอุโมงค์หรือเปล่า
อ๋ออุโมงค์ที่เรา ได้ยินไหม ได้ยินเสียงมันเอ๊ะอะไรอ่ะ
เออเอ๊ะอะไรเงี้ยขึ้นมาก่อนไม่มีอะไรหรอกอาจจะเป็นเสียงแบบพวกเหล็กพวกอะไร
โอเคเราวิ่งได้เราวิ่งได้ทุกคน
นี่ไง
มาซ่อมอีกอันหนึ่งครับ
ใช่ไหมปะ
เรียบร้อยเอาพุย มันเก่า
เออมันเก่าแล้วนะครับ
มันก็ต้องมีแบบเออแมงมุมแมงมุมบ้างนะครับนะ
เออแบบพวกแมลงสงแมลงสาบ
เปิดมาไม่ใช่มีงูเนี่ยนะ
บ้าเปล่า
ไม่รู้มันจะเลื้อยเลื้อยขึ้นมายังไงวะ
มา <laughs> งงเหมือนกัน
อุ้ยทุกคนตอนนี้สูงจัด
สูงสูง
ผมเริ่มรู้สึกแบบเออหวาดระแวงไปหมดแล้ว
ขาสั่นมากเลยนะ
อุ้ยเสียวอุ้ย เสียวมากเลยอะ
เออ
โอเครีบไปดีกว่าทุกคนข้างหน้า
โอ้เสียว
ข้างหน้าข้างหน้าอ๋ออันนี้อันอันนี้อันนี้เราเราเราไม่เอาออกแล้วกันนะ
เออมันไม่ต้องมันไม่จำเป็นป่ะ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้โอเค
นี่อันนี้ใคร
อุ้ยอุ้ยมีเหนื่อยด้วยว่ะ โอเคมาขายครับ
พักก่อนพักก่อนพักสักครู่
เสื้ออุ้ย
เฮ้ยอะไรแบบวะ
เห็นมันหัวคนเลยอะ
นก
นกเหรอ
เออ
เอาดีทุกคนทุกคนย้อนกลับไปดูดีแล้วพิมพ์บอกหน่อยว่ามันคืออะไร
นกนกนก คือนกใช่ไหมทุกคนบอกผมที
นกเหรอตัวขาวๆอ่ะ
บอกให้ชื่นใจ อาจจะเป็นนกเผือก
นกเผือกบ้าไปแล้ว
คิดคิดในแง่ดี เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
สั่นสั่น เฮ้ยตัวไรวันนี้
ไอ้นี่มันใครอีกแล้ว มันมาเหรอ
มันมา
เดี๋ยว
เขาต้องไขเพื่อให้มัน
ไขนี่เหรอ
ช้าช้าช้าลง
ไข ไขเพื่อ อุ้ย
ตกเลย เออ
โอ้ย
ยูเดส คุณตาย
อยู่ได้หรือเปล่า
ยูเดเออยูได้
เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้อันนี้คือเวรกรรมที่เราทำไว้กับแมว
แต่ ไปเถอะไป ขอโทษครับคุณ
แล้วเมื่อกี้มันตัวอะไรวะทุกคน
เออมัน ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวไร โอเคทุกคนไม่เป็นไรมาเมื่อกี้กัปตันบอกว่าอะไรนะมันจะต้องไขอันนั้นเหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นอะไรแวบๆไม่รู้ว่ะเอาแล้วเอาแล้ว มันมาแล้ว
เออ
<laughs> มันมาแล้วลันชิปลันชิป
นั่นน่ะ
เนี่ยโทร
อันอัน
ทุ่มทุ่มทุ่มให้นั่นมันช้าลงโอเคทุ่ม ทุ่ม ทุ่มทุ่ม
มันมาแล้ว
อุ้ยมันโดนว่ะ
โอ้
มันโดนว่ะมันตามมาปะวะเฮ้ยมันเงียบเลย
ทำอีกทำอีกทำอีก
มาอีกแล้ว
มาขายขายขาย เออ
อุ้ยโดนนะโดนนะ
โดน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 
มายังวะ
เออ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  เออ
<laughs> อย่าเด้อ
เออมันเริ่มมาแล้วอ่ะ
แล้ว แล้ว
ท่านเหรอ
ไป
เร็ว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  เร็ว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 
ข้างหน้าอะไรอะ
มันเป็นไฟฟ้า
ไฟแวบๆไฟแวบๆเออต้องซ่อมไฟเหรอ
ฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันต้องหลบหนีเร็วเร็วเร็ว
โอเค
รีบซ่อม
อย่าเพิ่งมาเด้อ อย่านะ แดงแดงแดง เขียวเขียว
สวย
น้ำเงินไม่ติดเหลือง
สวยไป
ไปแล้วค่ะ มันไม่ตามมาแล้ววะเอาดีทุกคน เฮ้ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
รอดแล้ววะ
เรารอดแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
แม่เจ้า
โอเค
เรารอดแล้ว
ฮึบ หมุนมา โอเคขึ้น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 
เขาบอกเฮ้ยไฟป่าเปล่า
นั่นเหมือนตึกนะเว้ย
เออเขาบอกว่าเออรับรับโทรศัพท์
เหมือนตึกไฟไหม้อะ
เออฮะ
ไม่รู้คืออะไรวะ
รับโทรศัพท์ก่อนครับ
โอเคมีโทรศัพท์น่าจะเจ้านายเราปะวะฮัลโหลสวัสดีครับ จอนนี่นายทำบ้าอะไรอยู่นะ ที่นี่เออนายยังไงนายช่วยเออเชื่อมอะไรอะ restore community ที่เมืองนี้กำลังจะพังพินาศ
เขา
เหมือนกับว่า
เขาแบบว่า มันเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ะ
เหมือนว่าเราเขาให้เราแบบ reset ระบบสื่อสารว่ะทุกคน
อ๋อเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองกดดู โอ้ กดมันมีให้สองตัวเลือก
คือ
Restore and Contact the Company ก็คือเออก็เหมือนแบบอะไรอะเขาเรียกอะไรอะอ่าเออเออ รีสัญญาณเพื่อบริษัทอันล่างคือ
อ่า ช่างมัน
ไม่รู้ผมเห็นว่า Escape Alone
ก็คือช่างมันแล้วก็หนีคนเดียวอ่ะ
ไม่ได้เราทำแบบนั้นไม่ได้นะกัปตัน
เออเราเราต้องช่วยทุกคน
เราต้องช่วยทุกคนเพราะเรา
เออไม่เหมือนใครบางคน
เพราะเราเป็นพระเอก
เออเรามัน
เราจะต้องช่วยทุกคนทุกคน
เรามัน main character
อ่ะทุกคนจะต้องรอด
เออ
ทุกคนจำบุญคุณของพี่ครั้งนี้เอาไว้พี่ช่วยชาวโลกเอาไว้นะครับ
ใช่
สับไปเลยครับ นี่แหละ สับไปเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เครื่องบิน เจอกันในนรกนะ
ไอ้พวกเกรนโอ้
โอ้โห หุยไอ้นี่เหรอระเบิดนิวเคลียร์เหรอ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หุย เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ
อ้าว
อ้าว ตก
เราตายอ่ะ
เออ
ขอบคุณที่ช่วยโลกนี้ไว้ ยังไงก็ต้องขอบคุณนายแบงค์และนายกัปตัน
<chuckles>
ที่ได้มาซ่อมเสาสัญญาณแห่งนี้
อืม
ทำให้เออมันน่าจะไปถล่มเอเลี่ยนไหมไอ้ตัวเมื่อกี้มันคือเอเลี่ยนหรือเปล่าวะ
เออน่าจะอันนี้ไม่ได้เผาแบบพวกเอเลี่ยนไปเลยอะ
โอเคน่าจะตุยแล้วก็ตุยไปด้วยนะครับตายแบบคนดีนะครับวีรบุรุษนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเลือกเออฉากจบอีกแบบหนึ่งไหม
อืม อ่า ใช่ครับ อ่าก็คือเห็นแก่ตัว
เออเดี๋ยวลองดูลองดูโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเลือกฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนนะ
อ่า ก็คือเห็นแก่ตัวไปคนเดียวเลย
ใช่เราจะเลือกที่เราจะหนีไปนะครับนะ
เออ
บ้านเมืองพังพินาศไม่เป็นไรแต่เราต้องรอดนะครับ
ช่างมันนะครับ เออไม่ใช่พ่อแม่เรานะครับ
ไป
ปั๊บ
สับคันโยก
เออฉันขอโทษนะแต่ฉันไม่อยากตายนะ
ฉันไม่ตายใช่ไหมหกเดือนต่อมาเอาว่า
อืม
หลังจากเออเชื้อไวรัสได้แพร่ระบาดนะครับนี่คือความหวังสุดท้ายอยู่ที่กรีนแลนด์ก็ได้พังทลายลงเรายังไม่พบวิธีการรักษา เราอาจจะต้องให้ทุกคนเอาชีวิตรอดโชคดีนะครับนะ ก็คือนี่ทุกคนเห็นไหมนี่เรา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 ยืนนั่ง คือกุมขมับอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
อ่า นั่งกุมขมับเลย
ก็คือว่าเราตัดสินใจที่เราไม่ช่วยโลกเอาไว้ก็คือตอนนี้ก็เหมือนมาแอบในถ้ำวะ
อ่า เออเหมือนโลกแบบพังพินาศไปหมดเลยอะ
เออ มันก็จุดเปลี่ยนเหมือนกันนะทุกคน
เออใช่
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผม
บาย